สวัสดีค่ะ พบกับมิล่านะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ The mall สาขาบางกะปิค่ะ กับกิจกรรม Dunkin' Donuts WOW Day ค่ะ วันลดถล่มโลก จากโดนัทราคา 27 บาท เหลือเพียงชิ้นละ 12 บาท เมื่อซื้อโดนัท 12 ชิ้นเท่านั้นค่ะ และวันนี้นะคะเป็นวันที่ 11 ค่ะ ซึ่งมีกิจกรรม Dunkin' Donuts WOW Day ค่ะ ทั่วประเทศเลย ใครอยู่ใกล้ที่ไหนนะคะ ต้องรีบไปเลยนะคะ เพราะตอนนี้โดนัทเนี่ย จาก 27 บาท เหลือเพียงชิ้นละ 12 บาทเท่านั้นค่ะ เมื่อซื้อ 12 ชิ้น และตอนนี้นะคะมิล่าอยู่ที่ The mall บางกะปิค่ะ แล้วเมื่อพบกับมิล่านะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะ เพราะมิล่ามาพร้อมกับ Dunkin' Donuts WOW Day Special กิจกรรมสุดพิเศษจาก Dunkin' Donuts ที่มอบให้กับ Dunkin' Donuts แฟนคลับผู้โชคดีในวันนี้ค่ะ และกิจกรรมวันนี้นะคะก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงผู้ที่มาซื้อ Dunkin' Donuts นะคะ ในเวลา 12นาฬิกา12 นาทีนะคะ ก็จะเป็นผู้โชคดีได้รับ Dunkin' Donuts WOW Day Prize ไปเลยค่ะ เป็นคูปองนะคะ ที่สามารถใช้สิทธิ์ Dunkin' Donuts WOW Day เนี่ย วันใดเวลาใดก็ได้ไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เวลาก็ใกล้แล้ว เราไปหาผู้โชคดีกันดีกว่า โอ้น่ากินน่ะ เที่ยงนาฬิกา22 นาทีแล้วค่ะ ว้าวว้าวว้าวค่ะ คุณคือผู้โชคดีในกิจกรรม Dunkin' Donuts WOW Day Special ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ชื่ออะไรคะ
นิกครับผม
ชื่อนิกเหรอคะทาน Dunkin' Donuts บ่อยไหมคะ
ครับทานประจำอยู่แล้วครับ
โอ้โห แล้วชอบทานรสไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ถ้าชอบ original ตัวสีชมพูอะครับ
อ๋อ ค่ะ นี่นะคะคุณนะคะคือผู้โชคดีที่ได้รับคูปอง Dunkin' Donuts WOW Days ค่ะ ก็ยินดีกับนิกด้วยนะคะที่ได้รับคูปอง Dunkin' Donuts WOW Day ค่ะ ก็ 12 ใบเลย สามารถแบบใช้ได้ 3 เดือนเลยอ่ะ ดีใจเปล่า
เดือนเดียวก็หมดแล้ว
โอ้โห แบบนี้นะคะก็รับไปเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ถ้าใครเห็นคลิปนี้นะคะ ก็รีบไลค์รีบแชร์เลยค่ะ แล้วถ้าใครอยู่แถวนี้นะคะ ก็รีบมาค่ะ เพราะว่าเผื่อจะได้เป็นผู้โชคดีแบบคุณนิกนั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วกิจกรรมในช่วงต่อไปจะเป็นยังไงนะคะ ก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ Dunkin' Donuts WOW Day วันลดถล่มโลก